คนไม่ได้ลาออกจากงาน แต่ลาออกจากหัวหน้า ประโยคนี้มันคือความจริงที่เจ็บปวดของคนเป็นหัวหน้าค่ะ เพราะในฐานะของคนบริหาร คนคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุด แต่หลายครั้งหัวหน้ากลับเป็นคนทำลายทรัพยากรนั้นด้วยมือของตัวเอง ถ้าคุณเป็นหัวหน้าและก็อยากจะสำรวจตัวเองว่าเรากำลังเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกน้องอยากลาออกหรือไม่ ก็ลองสังเกตสัญญาณอันตรายเหล่านี้ดูนะคะ สัญญาณที่ 1 การสื่อสารเริ่มเป็นทางเดียว คือลูกน้องเลิกโต้แย้ง เลิกเสนอไอเดีย แล้วก็ตอบแค่ครับ ค่ะ ตามคำสั่งเท่านั้น เพราะเขารู้สึกว่าการพูดไปก็ไม่มีความหมาย หรือพูดไปก็โดนคุณปัดตก โดยเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ เขาเลยเลือกที่จะเงียบเพื่อเซฟพลังงาน ข้อที่ 2 เกิดวัฒนธรรมจ้องจับผิดแทนการให้คำแนะนำ สัญญาณนี้ก็คือ คุณต้องรู้ทุกฝีก้าว ต้องตรวจทุกบรรทัด จนลูกน้องรู้สึกเหมือนถูกล่ามโซ่ ทำไมถึงเป็นเพราะคุณ ก็คือความไม่ไว้วางใจ คือตัวไล่ลูกน้องเก่งๆได้ดีที่สุด เพราะว่าคนเก่งต้องการพื้นที่ในการโชว์ศักยภาพ ถ้าคุณบีบเขา เขาจะไปหาที่ที่ให้อิสระกับเขามากกว่า ข้อที่ 3 คุณเลือกคนที่ใช่มากกว่าคนที่ทำ สัญญาณเหล่านี้ก็คือ คนที่ประจบจะได้รับรางวัลหรือคำชม ส่วนคนที่ทำงานเงียบๆกลับถูกมองข้าม ทำไมถึงเป็นเพราะคุณ ความอยุติธรรมคือสารพิษที่รุนแรงที่สุด ถ้าลูกน้องเห็นว่าความพยายามไม่มีผลต่อความก้าวหน้า แต่การเอาใจกลับได้ผล เขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 คุณให้งานเพิ่มแต่ไม่เคยให้ความซึ้งใจ สัญญาณเหล่านี้เริ่มโดยคุณจะถูกมองว่าการทำงานดีคือหน้าที่เลยไม่เคยชม แต่พอพลาดนิดเดียวกลับด่ายับ แล้วทำไมถึงเป็นเพราะคุณ ก็มนุษย์ทำงานเพื่อเงินส่วนหนึ่ง แต่อยู่ต่อเพื่อคุณค่าค่ะ ถ้าเขาไม่รู้สึกว่าตัวเองมีค่าในสายตาของคุณ เขาก็จะไปหาที่ที่เห็นค่าของเขา ข้อที่ 5 การลาออกตามกันเป็นโดมิโน สัญญาณนี้ก็เป็นทีมเดิมๆของคุณนะคะ เริ่มลาออกบ่อย หรือคนที่ลาออกไปก็มักจะเป็นกลุ่มคนที่เก่งที่สุดของทีม แล้วทำไมถึงเป็นเพราะคุณล่ะ ก็ถ้าคนเก่งลาออกพร้อมกัน ก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือการโหวตไม่ไว้วางใจต่อตัวผู้นำนั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขนะคะว่าหากคุณยังไม่อยากเป็นหัวหน้าที่ใครๆก็หนี สิ่งที่ควรแก้ไขข้อแรกก็คือฟังมากกว่าพูดนะคะ ลองจัดประชุมแล้วก็ถามเขาว่ามีอะไรที่ผมช่วยให้คุณทำงานง่ายขึ้นได้บ้างไหม แล้วก็รับฟังโดยที่ไม่แก้ตัว ข้อที่2 ชมในที่แจ้ง ติในที่ลับ คือการให้เกียรติผลงานเขาต่อหน้าคนอื่น แล้วก็ถ้าหากมีสิ่งที่จะต้องตักเตือน ก็ให้ตักเตือนด้วยเหตุผลเป็นการส่วนตัว ข้อที่3 ความยุติธรรมคือบรรทัดฐาน ก็ใช้ข้อมูลและก็ผลงานจริงในการตัดสินคน ไม่ใช่ใช้ความรู้สึกหรือคำเยินยอ หัวหน้าที่ดีไม่ใช่คนที่ทำให้ลูกน้องกลัว แต่คือคนที่ทำให้ลูกน้องรู้สึกว่า อยู่กับคนนี้แล้วฉันจะเก่งขึ้นและชีวิตฉันจะดีขึ้น หากคุณต้องสวมบทบาทหัวหน้าในวันหนึ่ง หรืออยากลองเช็คพฤติกรรมของคนรอบข้างดู เราจะช่วยเจาะหาวิธีสร้างความเชื่อใจในทีมแบบที่ไม่ต้องใช้การประจบ เรามาดูการสร้างความเชื่อใจในทีมโดยที่ไม่ต้องใช้การประจบ มันคือรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจและก็ผลงาน หากคุณอยากเป็นหัวหน้าหรือผู้นำในทีมที่ถูกลูกน้องยอมรับด้วยใจ ไม่ใช่เพราะคำหวาน ก็ลองใช้กลยุทธ์3จริงนี้ดูนะคะ ข้อที่1 จริงใจ ด้วยการให้เครดิต หัวหน้าที่ลูกน้องรักที่สุดก็คือหัวหน้าที่ยืดอกรับผิดแทน แล้วก็ส่งต่อคำชมให้กับลูกน้อง วิธีการปฏิบัติก็มีดังนี้ค่ะ เมื่อผู้ใหญ่ชมผลงานก็ให้รีบบอกว่า งานนี้สำเร็จได้เพราะก็เอ่ยชื่อลูกน้อง คนที่รับผิดชอบผลงานชิ้นนั้นๆไปนะคะ เพราะว่าเขาทุ่มเทมากค่ะ เพราะว่าเขาทุ่มเทมากครับ แต่เมื่อเกิดความผิดพลาดก็ให้พูดว่า ผม ดิฉัน ในฐานะหัวหน้า ขอรับผิดชอบเองค่ะ ครับ เดี๋ยวจะรีบปรับปรุงนะคะ นี่ก็เป็นประโยคแล้วก็วิธีการปฏิบัติ ผลลัพธ์ก็คือลูกน้องของคุณจะรู้สึกปลอดภัย แล้วก็กล้าลุยงานให้คุณอย่างสุดตัว เพราะเขารู้ว่าคุณไม่ทิ้งเขา ความจริงข้อที่2 จริงจังด้วยความยุติธรรม ความเชื่อใจจะเกิดขึ้นเมื่อลูกน้องรู้ว่าคุณจะพูดความจริงกับเขาเสมอ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย วิธีการก็คือ ชมเขาอย่างเจาะจงว่าเขาทำอะไรได้ดี ไม่ใช่แค่พูดว่าดีมาก ลอยๆ และเมื่อต้องติก็ให้ติที่เนื้องาน ไม่ใช่ติที่ตัวบุคคล พร้อมเสนอวิธีแก้ไขร่วมกัน ผลลัพธ์ที่คุณได้ เขาก็จะเลิกประจบ เพราะเขารู้ว่าคุณวัดคนที่ผลของงานหรือคือที่เนื้อผ้าจริงๆ และเขาก็จะเลิกกลัวการทำผิด เพราะคุณสอนให้เขาเรียนรู้จากมัน จริงข้อที่3ก็คือจริงใจ จริงใจในการรับฟัง คนเราจะเชื่อใจใครสักคนเมื่อรู้สึกว่าเสียงของฉันมีความหมาย วิธีปฏิบัติ เวลาคุยงานก็ให้วางมือถือ แล้วก็สบตา ตั้งใจรับฟังไอเดียเขาจนจบ แม้ไอเดียนั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์ก็ตาม ลองใช้คำถามว่า คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้แทนการสั่งอย่างเดียว ผลลัพธ์ที่ได้ ลูกน้องของคุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของงานร่วมกับคุณ ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์รับคำสั่ง มันจะมีกฎเหล็กนะคะ กฎเหล็กอย่าทำสิ่งที่ตัวเองเกลียด นั่นก็คือ ในเมื่อคุณเองก็เคยผ่านความรู้สึกที่ต้องทนอยู่กับเจ้านายที่ไม่เป็นธรรม แล้วก็เพื่อนร่วมงานจอมปลอมมาแล้ว สิ่งนั้นแหละค่ะ คือครูที่ดีที่สุด คุณเกลียดการถูกมองข้าม ก็จงเป็นหัวหน้าที่มองเห็นทุกคน คุณเกลียดคนประจบ ก็จงเป็นหัวหน้าที่ถามหาหลักฐานและตัวเลข คุณเกลียดคนเอาหน้า ก็จงเป็นหัวหน้าที่ให้รางวัลคนปิดทองหลังพระ สิ่งที่ทำได้ทันทีในวันนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าหรือไม่ ก็เริ่มจากการชื่นชมเพื่อนร่วมงานที่ทำงานดี แต่พูดไม่เก่งดูสิคะ แค่ประโยคสั้นๆว่า งานส่วนที่คุณทำละเอียดมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็เริ่มสร้างวัฒนธรรมความเชื่อใจให้เกิดขึ้นรอบตัวคุณแล้วค่ะ